สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่
หน่วยพิทักษ์ป่าบ้านนา
วันนี้เป็นวันที่ 3 มิถุนายน 2565
จะไปไหนล่ะคะ
น้ำตกสายรุ้งละอองดาวครับ
น้ำตกสายรุ้งละอองดาวระนองนะคะ เรามาจากไหนเนี่ย
มาจากเชียงรายครับ
<laughs> มาจากเชียงรายนั่งเครื่องบินมาแล้วก็
มาต่อรถตู้
มาจอยกรุ๊ปจุ๊บกันที่ เอ้ยจอยจุ๊บ <laughs>
จอยกรุ๊ปที่บิ๊กซี
จอยกรุ๊ปที่บิ๊กซี แล้วก็นั่งรถมา
ครับ
นั่งรถตู้มา
ครับ นี่คือสำนักงานพิทักษ์ป่า บ้านนา เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปโดยรถ นั้นก่อน
กระบะ
รถกระบะนั้นก่อน แล้วก็ไปจุดเดินนะครับ
นี่ก็เตรียมของค่ะ
เตรียมของเรียบร้อยละ เตรียมของเสร็จเรียบร้อยละ
ดูการแต่งกายเบื้องต้น
กลัวทากของคนกลัวทาก
เออ
Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate.
จุดเริ่มเดินครับ ที่เราดูในคลิปบ่อยๆ หน้าตาเป็นอย่างนี้ <laughs> แต่ไม่เห็นของจริงก็วันนี้ ในที่สุด <laughs> วันนี้ที่รอคอยมากี่ปี ตั้งใจจะมาได้มาสักที
ความฝัน
มาตามความฝัน กี่ปีแล้วก็ไม่รู้อยากมาได้มาจนได้
ก่อนแล้วนะ หนูรู้ทางหนูไปก่อนแล้วกัน ใช่เหรอ ครับ
ระวังปลาฉลามไม่พอ
ดินนุ่มๆ ก่อนลงน้ำนิ่มๆ
<laughs>
นโยบายเปื้อนแล้วก็ต้องล้างนะครับ
เอาค่ะ หลังจากเปื้อนแล้วเราล้างนะคะ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่เห็นกล้องสาวๆนั่นแหละ เดี๋ยวนะจะตามติดอยู่จะตาม ไม่ผิดทางนะคะได้ทุกลูกค่ะ
ไม่ใช่
กล้องมาด้วยนะ
อยากมีคนถ่ายให้บ้าง
<laughs>
นี่ทางไหนเนี่ย
ครับเอามาทางนี้ครับอ้อมทางนี้ครับ
ไม่ใช่แค่เข่านะคะ มันจะเอวแล้ว
อันนี้
ผมไปน่องแล้วเนี่ย
<laughs>
นิดนึงจะเอวแล้ว
โอเคความสวยงาม
ตัวสูงสบายเลย ไปทางไหนก็แค่เข่าอ่ะ มาเอวละ
<laughs>
อ้าวอ้าวอ้าวทำไรอ่ะทำไรอ่ะ คนดูดคนดูด
คนดูดคนดูด
น้ำร่องใช่ไหมน้ำร่อง ตามใจเขา เออ
เราจะเป็นคนดูดกันใช่ไหม
มาทางนี้จ้ะ แต่นี่ระวังไม้
โอ้สวยงาม สวยงามไปกับหินล้วนๆ ถึงจุดพักแล้ว ทุกคนมาพักกันที่นี่
อะไรเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
โอเคจุดพักครับ เดินมาได้ เกือบ2 ชั่วโมง เจอวิวอันสวยงาม เป็นไงน้อง สวยมากๆเลย คนเดินเดินอยู่นี่
ยันเท้าให้ดีนะครับพยายามอย่าให้ล้ม
ครับ
ยื่นไม้เท้าไปให้พี่ศิลป์เลย
ครับ
เข้าร่องนี้ไปเลยนั่นให้พี่ศิลป์เลย เดินไป เดินไปเดินไปเดินไปอย่าต้านครับอย่าต้านโอเค
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เหมือนจะมีน้องอีกสองคน เหลืออีกสองคนข้างหลังใช่ไหม
ตอนนี้บ่าย 2เป๊ะฝนตกหนักพอดีฝนตกพอดี
จ้าของกระเป๋าเหลือง มาฝากนะไว้ป่ะ
กางไฟชีตเรียบร้อย
เป๋าอ่ะ
1 อัน 2 อัน อันนี้รูระบายน้ำที่ระบายน้ำนะครับ ดูข้างใน ข้างใน มืดเนาะมองไม่เห็น นี่เรียบร้อย นี่นะครับเรียบร้อยกลางเรียบร้อยมีอันนี้วันนี้มี ที่รองพื้นด้วยกราวชีต นะครับ นี่ครับบรรยากาศแคมป์ บรรยากาศแคมป์ เอาละครับจะไปละน้ำตกสายรุ้งละอองดาวจากเต็นท์
ตอนนี้เรากี่โมงแล้วคะเราเดิน
เริ่มเดินทาง 14:41
เดินทางสู่ละอองดาว
ระวังลื่นนะครับ ดีมากใช่ไหมคะดื่มไปด้วย เดินไปด้วย
หลังจากลงมาสักพักหนึ่งครับ ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว เสียงน้ำตกชัดขึ้นเรื่อยๆใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว นั่นเห็นไกลๆแต่ในกล้องคงมองไม่เห็นหรอก
ทุกคนเอาไม้วางไว้นี่หมดเลย
คนเดียว
เดี๋ยวค่ะ ค่ะ
คนเดียว
ในโน้ตก็มี
ขวาขวาขวา
ขวาเหรอคะ
พี่เอาไม้ไว้ข้างบน เอาไว้ข้างบนนะครับ
ไม้ไว้เนี่ยจ้ะ
เอาพิงไหมพิงไว้ข้างบน เราจะไป โอเค พี่อย่าทิ้งเชือกนะ มีเชือก
อ๋อให้จับเชือกไปใช่ไหมคะ
ใช่ พี่ไปเลย
ค่ะ
ให้ถอยหลังลงถ้ามันชันให้ถอยหลังลง
หันหลังลง
ให้ปลอดภัยไว้ ไม่ต้องแคบไม่ต้องแคบ
นี่มาจุดเดินเชือก สายรุ้งที่ร่ำร้อง และเรียกหาเป็นเวลา3 ปี
เราคอยมา3 ปีครับเพื่อเวลาทีนี้
เพื่อจะมาไต่เชือก
เพื่อจะมาไต่เชือกอย่างในตำนาน
อย่าลืมเอาถุงมือมาด้วยนะคะ
ถุงมือนะครับถุงมือ
ถุงมือช่วยได้
อย่างดี
น้องต้องปิดกระเป๋าไหม
ปิดก็ได้
ปิดก็ดีนะ
ต้องจับเชือกไว้เปล่า
จับตรงนี้ไง โอ้ย ถ้าต้นฟิล์มอันตรายก็เก็บกล้องได้นะ ถ้ามันต้องจับเชือก น้องว่าพอเหอะ กล้องมาใส่กระเป๋า
นู่นน่ะไกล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 ลิบลิบเลย
กล้องมาใส่กระเป๋ามา อันตราย
อันตราย อ่ะ มานั่งเลย
อ่า
ในที่สุด2 ชั่วโมงกว่าๆนึกว่าจะมาไม่ถึง
2 ชั่วโมงกับ อีก 20 นาที
นึกว่าจะมาไม่ถึง
อ่ะ
มาถึงจนได้
ขอบอกเลยฮะใครจะมาต้องเตรียมการนะ โหดจริง
เหนื่อยจริงๆเหนื่อยมาก
รองเท้าต้อง เนาะดีนะมัน
ถุงมือ
รองเท้า
รองเท้าน้ำ
เพราะว่าทางมันแฉะแล้วก็มันก็ขึ้นเขา
ดู ให้สมกับที่รอคอย
สิ่งที่ได้
สิ่งที่ได้ สิ่งที่ได้เป็นอย่างนี้ โอ้โห ตั้งต้นมาตั้งไกล สายรุ้งละอองดาว
สวยจริง
มองหน้ามองกล้อง โอเคนะ
ชื่นใจ
ชื่นใจ
เจอปลาพยูนหนึ่งตัว เกยตื้น ครับสวย
สวยจริงๆน้อง
สวย ภาพนี้สวยนะ นะ ดูนะคะ ความสูง ดูองศา กอลัมกำลังตามหาแหวนของข้า กอลัม เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง ไหวไม่ไหว โอ้โห สุดติ่งกระดิ่งแมว อ้าว นี่คือทางที่เราจะไป ขอบอกเลยว่าไม่ธรรมดา ฮึบ
โอ้มันเร็วมากเลยเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวต้องอยู่ให้เพื่อนแซงแล้วเนาะ
ค่ะ
สวัสดีเช้าวันที่2ขณะนี้เป็นเวลา
<laughs>
14:09 น.
เช้าอยู่กะ
ไม่เช้าหรอกวัน
บ่ายสองวันนี้เป็นวันที่สองของเราที่อยู่ที่
นี้
น้ำตก
สายรุ้งละอองดาว วันนี้เรา
จริงๆวันนี้ คณะไป
อีกน้ำตกอีกแห่งหนึ่ง
แต่ว่าเรา
ไม่ไป
ไหนเล่าให้ฟังนี้เมื่อวานมาถึงแคมป์กี่โมงอะคะ
เมื่อวานมาถึงแคมป์บ่ายโมงกว่า
บ่ายสอง อ๋อบ่ายโมงกว่าเนาะ
บ่ายโมงกว่าก็มาถึงแล้วเดินทางมาสบายมาก
อืม
เดินลัดน้ำไปลัดน้ำมาเด้งไปเด้งมาสบายมาก
แล้ว อ่า อ่า ชิล
ชิลมากมาถึงเช้ามาถึงเราไม่ใช่สายบ๊วยด้วยนะตอนมาถึงเราไม่ใช่สายบ๊วยเลยมาแรกๆเลยด้วยซ้ำ
ๆอ่าอ่า อ่า
แต
เสร็จแล้วมาถึงก็ กางเต็นท์อะไรเรียบร้อย
่ หลังจากนั้น เดินทางไปน้ำตกสายรุ้งละอองดาว ออกเดินทาง 14.41 จำเวลาได้แม่นมาก
อืม ไปเป็นไงบ้างคะลักษณะทาง
อะไร ดู ลักษณะทาง ขึ้นแล้วก็ลงหมายถึงว่าขึ้นสุด ขึ้นสุดแล้วก็ลงไปน้ำตก จะบอกว่า
เอาแบบนี้ดีกว่า เส้นทางขึ้นอย่างนี้เลยตึ๊ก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 
ผมมั่นใจว่า โหดกว่าเขาหลวงสุโขทัย
โหดสุดตั้งแต่ไปเดินป่ามาแล้วกัน
โหดสุดเลยทางขึ้นแล้วลงก็ลงแบบ
ลงก็ลงอย่างนี้ดิ่งดึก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 
ดิ่ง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 มากๆดิ่งมากๆ350 เมตร หมายถึงว่าความสูงนะไม่ใช่ระยะทางนะ
เพราะฉะนั้นถ้าใครจะมาให้เตรียมตัวหนึ่งเรื่องรองเท้านะเพราะว่าถ้าหากว่า
ลงมา
ฝนตกเนี่ยมันลื่นมาก มันลื่นเนาะสองถุงมือเพราะว่าตอนขาลงมันต้องไต่เชือก
ครับ
นะคะถุงมือจะช่วยเราได้
น้ำ
เตรียมน้ำไปด้วย
ต้องมีและสำคัญก็คือไฟฉาย
ไฟฉายต้องเอาไฟฉายไปด้วยนะคะ
ยิ่งไฟฉายติดหัวได้ยิ่งดีนะครับ
เพราะว่าอะไรคะเพราะว่า
เพราะมันสะดวกสบายมาก
ไม่ใช่ไฟฉายทำไมถึงต้องเอาไป
เพราะว่าเรากลับผมสองคนกลับมาถึงค่ายถึงเต็นท์ ทุ่มครึ่ง
อืม
ได้เดินป่าในตอนกลางคืนเพราะว่าผมสองคนเดินช้ามาก
อืม
ผมเป็นสายอ่อนสายบ๊วย
แต่ว่า
แต่ว่าได้อยู่สำเร็จอยู่
ถ้าหากว่าเป็นไปได้ให้ออกจากแคมป์เร็วๆ
ครับเอาจากแคมป์เร็ว
จะได้ไม่กลับมาค่ำเพราะว่าอันตรายเหมือนกันเพราะว่าเมื่อวานนี้ต้องเดินตามรอยเท้าพี่เจ้าหน้าที่เลยอะต้องขอบคุณพี่เจ้าหน้าที่เขามากนะเขาชื่อพี่สินนะคะ
เจ้าที่ดูแลมาก ดีมาก
ดีมากเขาดูแลแบบดีมากต้องขอบคุณจริงๆเลยอะเออ
ดีแบบดีแบบไม่รู้จะพูดว่าหาคำพูดไหนที่ดีกว่านี้แล้วอ่ะดีจริงๆขอบคุณมากๆนะครับ
เออขอบคุณจริงๆค่ะ อืม
ก็วันนี้ก็เลยตัดสินใจไม่ไปเพราะว่า
เกรงใจเขาแหละเนาะ
เกรงใจหลายๆหลายๆส่วนว่าเราเป็นตัวถ่วงของทีมแล้วสุขภาพขาเองก็ไม่ค่อย
เออ
จะเอื้ออำนวยที่จะเดินเร็วๆตามเขาไป
สมบูรณ์ เออ เออ
ก็ตัดสินใจพักผ่อนนอนเล่น เล่นดิ้นไปดิ้นมาอยู่ที่แคมป์ดีกว่า
อาแล้วก็มีเพื่อนชาวแคมป์มาตั้งแคมป์ใกล้แล้วตอนนี้
แล้วก็มีแคมป์มีกลุ่มใหม่มาตั้งแคมป์อยู่กลางๆนี่
อืม
ก็มาสนุกดี สนุกดี นะครับแล้วแคมป์เราอยู่แคมป์หนึ่งเนาะตอนนี้เขาก็เริ่มสร้างห้องน้ำ
อืม ค่ะ
เรียบร้อยแล้วกำลังสร้างอยู่คิดว่ารุ่นต่อไปคงจะมีห้องน้ำให้เข้ากันละ
แต่ก็มีทุกที่ที่สะดวกแหละห้องน้ำ <laughs>
<laughs> เพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้เราจะปิดคลิปกัน
ค่ะ แต่ต้องขอบอกว่า ประทับใจจริงๆชอบค่ะมีโอกาสต้องมานะคะ
สุดๆสุดๆสุดๆแต่ว่า เห็นจากรูปคงจะรู้ว่ามันสวยแค่ไหนแต่เอาจริงๆแล้วอะเห็นด้วยตา
สวยกว่านั้น
สวยกว่านั้นเยอะมาก สำหรับทริปนี้บอกเลยว่า
ประทับใจ